มาทุกคนเคยกินใช่ไหมแล้วมันหาร้านอร่อยโคตรยากใช่ไหมซึ่งขนมตาลเนี่ยปกติผมไม่ค่อยกินพอผมลองกินร้านนี้อร่อยจนกลับมาซ้ำแต่ที่เหลือจะเชื่อกว่าก็คือกลับมาผมช้ำใจเฉยแต่โคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยคุณร้านนี้เขาจะขายช่วงเช้าอยู่แถวหน้าวัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามครับซื้อมาหนึ่งถุงยี่สิบบาทเอามากินตบตูดของหวานในร้านข้าวแล้วพอกินแบบไม่คิดอะไรชิ้นแรกเข้าปากโอ้โหเบรกเลย texture ก่อนเลยเนื้อขนมยังคง texture ของวัตถุดิบอยู่โคตรดีมันจะไม่ละเอียดเป็นแป้งนะมันจะเหมือนมีเม็ดเม็ด texture กำลังเคี้ยวอะอร่อยเฉยมันทำให้พอผมเอามันม่วงขึ้นมากินโอ้โหตะโกนเลยว่ามันม่วงโอ้โหโคตรชัดเจนหอมมันอร่อยและไม่หวานเจี๊ยบหรืออย่างเอาฟักทองสีเหลืองขึ้นมากินก็ตะโกนเลยว่าฟักทองโคตรชัดเจนทุกอัน character ชัดหมดอย่างเผือกมันก็ได้ character นุ่มนวลหรือจะเป็นกล้วยกับลูกตาลก็หวานก็หอมแบบชัดๆอ่ะคือกินหมดไม่ไหวแล้วเลยจะกลับมาซื้อแต่พอกลับมาซ้ำช้ำเลยหมดแล้วร้านนี้คือร้านเจ๊เดียวขนมตาลโบราณครับอยู่หน้าวัดเพชรสมุทรสมุทรสงครามโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณ